เฮ้ย ออกไหลขนาดนั้น
ไม้เดียวเลยนะ ฮะสวัสดีครับพี่ๆนะสายตกหมึกและสายตกปลาทุกท่านนะครับนี่วันนี้ผมก็มาตกหมึกตกปลาแถว เกาะรางเกวียนครับ นี่วันนี้ผมจะตกปลาก่อนนะนี่ จะใช้ตัวนี้ แล้วเป็นตาเบ็ดของ ChingJigGing ครับเหยื่อก็เป็นเหยื่อที่ผมทำเองนะ ก็ถือว่ามา test ในตัว วิธีการตก jig ก็โยนไปข้างเรือแบบนี้ครับง่ายๆครับ ปล่อยให้ถึงพื้นไปเลย วิธีการดูสายก็ พอสายหยุดเราค่อยปิดหน้ารอกครับ วันนี้มาสองคนนี่มากับน้องใหม่น้องใหม่ตอนนี้ตกหมึกอยู่ เพิ่งมาถึงครับ สายหยุดแล้วปิดหน้ารอก
อย่าทิ้งหน้ากองนะ ไม่ทิ้ง กองนะลอยลอยเข้ากอง
ตาเบ็ด ChingJigGing ครับ โอ้โห พี่ใหม่เอาปลาอะไร
เฮ้ยทำไมมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ปลาใหญ่เลยนะ
ฮะ
ปลาใหญ่เหรอ
ไม่ใช่อะพี่
เฮ้ย ออกไหลขนาดนั้น
ไม้เดียวเลยนะ ฮะ
ทำไมมันออกไหลขนาดนั้นน่ะ
เบรกหวานปะวะ สวิงดีกว่ามั้ง
วิ่งเหรอ
ไม่ขึ้นว่ะ พี่ ไม่ปั๊มนะ
ปั๊ม
ตื้อแล้ว มาแล้วมาแล้ว ทำไม เฮ้ยโอ้โห
อะไรวะไอ้โสม
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวรอมันยอมก่อน
โสมมึงอะไรอ่ะ
เปียะ เดี๋ยวแป๊บนึงรอมันยอมก่อนใจเย็นใจเย็น จับหางเลย จับหางเลยจับหางเลย ยอมแล้วจับหางเลย แป๊บนึง โอ้โห มาไงพี่ใหม่ ฮะสวยไหม
สวยงาม
สวยงามอ่ะ สวยงามครับทุกคนนี่มาดู ครับตาเบ็ด ChingJigGing ครับนี่ เป็นไง ใสสวยเลย ส่วนเหยื่อก็เป็นเหยื่อที่ผมทำเองนะ นี่ยังไม่สวย โห เกือบโลได้ไหมตัวเนี้ย
ได้ไซส์โลอ่ะ
โอเค